สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาดูลาวสตาร์นะ คลิปนี้ก็ แนวทางลาวส ตาร์ลาวสตาร์วันที่สิบเจ็ดเนาะ วันนี้ผมให้เด่นไปที่ เด่นไปที่แปดกับเก้านะ แปดกับเก้าสำหรับเลขในตารางเนาะ เลขในตารางก็มีแปดเก้าศูนย์แล้วก็ หนึ่ง ตัวเลข ผมให้ตัวเลขแค่สี่ตัวนะไม่รู้จะเข้าไหม <laughs> สำหรับชุดสองตัวก็จะมี สองตัวเนาะก็จะเป็นอะไร <coughs> เสียงหายละ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปดแล้วก็ แล้วก็อะไรอีก <coughs> อ่าแล้วก็ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ โอเค ห้าตัวเนาะ ชุดสามตัวเดี๋ยวมาดูชุดสามตัวสามตัวเด่นก็จะมี แปดเก้าศูนย์แล้วก็ <coughs> อีกตัวหนึ่งขอเป็น เก้าหนึ่งแปดนะ แปดเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งแปดเมื่อวานออกเจ็ดสองแปดเนาะเลขพี่น้องมาอ่ะวันนี้ก็ ขอให้ปังขอให้โดนก็แล้วกันเนาะแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปด อ่ะอันนี้สำหรับ ตัวเด่นชุด ชุดเด่นก็คือแปดกับเก้าโอเคนะครับขอให้ปังขอให้เฮงก็แล้วกันนะ สำหรับแนวทางก็นำไปพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะว่าโอมันโอไหมโอไหม <laughs> น่าลงทุนหรือเปล่าสำหรับตัวเลขลาวสตาร์นะ ลาวสตาร์นี่ก็ออกสวยๆมาหลายวันเหมือนกันนะแต่เมื่อวานแนวทางให้ไม่เข้าเนาะวันนี้ วันนี้น่าจะกลับมาเดินต่ออ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ